สวัสดีครับ วันนี้ EP เท่าไหร่นะ ไม่รู้สิ ต้มมาม่า EP 3 นะครับ เย้ แต่รอบนี้พิเศษนะครับ ผมจะต้มสองห่อเลยนะครับ นี่นะ นี่ผมแกะไปละ ผมแกะไปแล้วนะ นี่ผมยังไม่ได้แกะนะ ยังสดๆ ใหม่ๆ อยู่เลย นี่นะ ยังไม่ได้แกะด้วยนะ นี่ไง ซอสแค่หนึ่งอันนะครับ นี่นะ ถ้าเกิดใครยังไม่รู้ว่า EP 1 EP 2 อยู่ไหนนะครับ ตอนนั้นเลยนะ EP 1 ครับ ผมต้มในห้องนะครับ EP 2 ต้มข้างนอก EP 3 ผมต้มสองห่อเลยนะครับ ซึ่งอย่างแรกที่ผมจะทำก่อนก็คือ อร่อยแน่ อย่างแรกนะครับ ใส่น้ำในปริมาณนี้ครับ แต่เฉพาะคนที่อยากกินมาม่าแบบแห้งนะ ก็คือแบบไม่ใส่น้ำอ่ะ ผมเนี่ยประจำเลย ซึ่งรอบที่สองแม่ผมจะบอกว่าต้มไข่ เฮ้ย โอ้ย เจ็บ ไป แล้วก็ใส่มาม่ากันไปนะ โอ้ ร้อนมากเลยอ่ะ โอ้ ดูเสียงดิ แซ่บ <laughs> ดีเลยนะครับ โอ้ เจอแล้ว ที่ตั้งกล้อง โห หนักด้วยอ่ะ หนักด้วยอ่ะ ที่ตั้งกล้อง อะไรวะ อะไรวะเนี่ย โอเค เนี่ยครับ ที่ตั้งกล้องนะ ที่ตั้งกล้อง โอ๊ย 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 อะไรของปักวะ
เถียงบอกว่าทำงานคือดีบ่ต้อง
อะไรอ่ะ ผมเหรอ ไม่รู้ว่าหนามหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ส่งตลอดค่ะ แต่ช้าหน่อย
อุ๊ย โอเค อุ๊ยทำไงดีเนี่ย โอเคเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว อะไรวะเนี่ย อ๋อโอเค โอ้ สุกหรือยังอ่ะ ไม่รู้นะ นะผมว่ายังไม่สุก ร้อนอ่ะ ไม่น่าจะยังไม่สุกนะ เพราะว่าเส้นมันยังไม่เกาะ เส้นยังไม่ห่างตัวมันเลยเนี่ย ล้อเล่นไม่ได้หรอก <laughs> ล้อเล่นกูไม่โดนหรอกเว้ย <laughs> ขนาดนี้โอ มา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 แมว ใครมาวะ ดูดิ เป็นไงบ้าง กองซ่า มานะ เยี่ยม วู้ กูโยนใส่ปลั๊กด้วยไง รองเท้าที่ผมตั้งกล่องไปช่วยอะไรเลยเหม็นด้วย อุ้ย อุ๊ย อุ๊ย ว้าว ทำไมมันร้อนวะเนี่ย ออกดิวะ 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 เฮ้ย คุณว่าจะไม่ออกซะละ ปิดแก๊ส ตืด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  Yes. เดี๋ยวจะตักใส่นะ โหหนักจังอะ ได้เสียงไหมอะทุกคน โห โอ้ โห โอ้
เรื่องที่มันเอาตังค์ไปหมุนน่ะเนาะ
ไม่เป็นไร โอ้ นี่เกือบตก โอ๊ย ยุงหน่อย ว้า ยุงไป โอ้ ดอกไก่ตีน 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 ไก่ตีน ดอกไก่ตีน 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 ตีน ดอกไก่ตีน ตีน รสดี รสดี ไก่สกิบิดี้ ตาลันตันตันตัน ตื้อ รอแป๊บนะทุกคน
มันจะอยู่ข้างนอกอะลูก อยู่บนโต๊ะอะ ลองดูบนโต๊ะ
อ๋อ
ทำไมเขาต้องมาจับปู
เฮ้ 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 มังกรเอเวอร์ชีส โอ้ อ่าฮะ น้ำมัน <laughs>
คิว
หืม
ต้มแล้วแบ่งให้ลินนิดนึงนะ
โอเค
คิวต้มสองห่อใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวแบ่งให้น้องนิดนึง
มา เอาถ้วยมา
เอาถ้วยเหรอ
อืม
เอาถ้วยมาแล้ว
เอาเยอะก่อ
เอาเยอะนิดนึงได้
พอยัง
อ๋อ ยังพอ ใส่ หนึ่ง สอง สาม จะพอแล้วนะ
หนึ่ง
เฮ้ย พอแล้ว
ไม่ เอาอีกดี คุณกินเยอะๆ กินหมดใช่ไหม
ไม่อยากกินเว้ย จะกินเฉาอะ
อ่ะ พอแล้วอ่ะ
อ๋อ หอยจะมีต่อไหม
อ่ะ ส้อมลิน อ่ะ ได้แล้ว เอาไปเลย แล้วก็เอาไป เอาส้อมมาตวย เอาส้อมไปกิน
อ๋อ มันเอากินไหนอ่ะ กินที่ต้นนี่เหรอ
กินไหนก็ได้อ่ะ กินไหนล่ะ
กินข้างนอกเนี่ย
โอเค
อ๋อ เดี๋ยวเอาส้อมก่อน
ส้อมนะ ส้อม ส้อมอันเนี้ย นี่ก็
โอ๊ย What the
องค์กรโอเวอร์เชด
ออกมาได้อยู่อีกวันก่อนนะ อีกวันนี้อยู่
อันเขาก็
อีกวันนี้ทำนะ คือเอามา
สาเหตุที่ออก
เฮ้ย คิว คิว
ฮะ
ที่มาม่าตัว
มาเป็นยัง
อ๋อ มันติดไข่เนี่ย
นี่ทุกคน เรามาชิมกันนะครับ มาชิมกัน
อร่อยไหม คิว คิวใครชิวมา
ชิม
เนี่ย
โอ้กันให้
ชิวมาเหรอ
เอาใหม่มาชิมกันอร่อยมากเลยนะคะ รอนี่เสร็จก่อน
อ๋อ
นะเพื่อไม่
ชิว เดี๋ยวอีมาต่อนะนี่มันน่าถือน่ะ นี่มาถือน่ะ
อ๋อ
ว่า
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับนี่นะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไป ย้อนไปตัดต่อ เฮ้ยผมว่าได้แล้วนะ มาดูกันนะครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โทรศัพท์แตก เรา ไป ปิดแก๊ส โอ้ น่ากินอ่ะ แต่เราต้อง Go now call please a sick yoli
เนี่ย
เหลือ ปรับนี่เป็นพวกไป นะครับ ที่อีบีวันจะไกล เราเป็น แต่ ไม่มีคนนะครับ อย่างอื่นแบบ ไม่มีคนด้วย สกาสกา สกาสกา อุ้ยแกะได้แล้ว ตัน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  ขอบสระขอบสระขอบสระเวลากินมันจะเลยลื่นลื่นลื่น ให้องค์กร แต่สุดท้ายก็กิเวตก็ได้ เขาอาจเป็น หนึ่งในตัวละครที่มา ต้อนรับ มาหลอกล่อ ซึ่ง ไม่เห็นด้วยจึง กัน มันร่วมมือยังไง ตอนแรกที่เพรเชอร์ได้สร้างขึ้นมา แต่ว่า โอ้ มันจับไม่ได้นะครับ เพราะว่ามือผมมันมัน เดี๋ยวไปล้างมือก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมานะครับ มาทุกคนมาอีกรอบนะ อะไรวะเนี่ย โอเค นี่ มาคนกัน ที่ตั้ง มาคนกันนะครับ เอาอีก เอาอีก โอเค มาคนกัน ทำไมกูถูกโชคร้ายวะเนี่ย โอ้
ไปเข้าติ๊กต็อกได้
ทุกคน มาชิมกัน โอ้ ไม่นะ เช็ดก่อน มาชิมกัน รอบสุดท้ายแล้วนะ ดูกันว่าจะอร่อยไหม อร่อยมากเลยครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะ หรือใครอยากทำ หรือใครอยากให้ทำอีกนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วกดซับด้วย นี่นะครับ มาม่าที่ได้นะ โอ้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย